สถานการณ์ต่าง
สบายใจขึ้นเยอะเลย เยอะกว่าตอนปลายปี ปลายปีก็จะเครียดหน่อย แต่ว่าตอนนี้โอเคขึ้นมากแล้วค่ะหมายถึงตัวหนูด้วยและพ่อด้วย
แล้วที่บ้านเป็นไงบ้างพอทุกอย่างมันได้ดี เรื่องสุขภาพมันผ่านไปแล้ว
ที่บ้านก็ทุกคนตอนนี้โอเคค่ะ อยู่ในสถานการณ์ที่ปกติละ ไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไร แล้วก็ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตอย่างโบ๊ทก็ไปเตะบอลอย่างเราก็ทำงาน คุณแม่ก็รับงาน คุณพ่อก็อยู่กับเพื่อนบ้างอะไรบ้าง ทุกคนก็เริ่มออกใช้ชีวิตตามปกติ
เห็นว่าปีใหม่ก็แบบว่า
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ ทุกอย่าง
ใช่ ปีใหม่ก็เริ่มใหม่ ก็เริ่มใหม่หลายอย่างนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบสนิทกับเราก็จะรู้ว่าเราก็เริ่มจัดการอะไรใหม่ ๆ แบบทำงานอะไรใหม่ ๆ แบบระบบ YouTube ของเราอะไรเงี้ยเราก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่
ไม่ได้มีปัญหาคุณพ่อซึ่งสามารถใช้ชีวิตได้ปกติ
หรือว่า
ๆ ตอนนี้ปกติแล้วค่ะ
มีอะไรต้องห้ามไหมคะพี่เบสที่แบบ
ถ้าห้ามก็น่าจะเป็นเรื่องอาหาร
เออ
ต้องควบคุมอาหารค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคอเลสเตอรอลหรือไขมันจะเยอะเกิน
ออกกำลังกายได้ไหม
ออกกำลังกายได้ปกติค่ะ
ตอนนี้ก็คือออกกำลังกายเลย
ใช่ออกกำลังกายได้ปกติ ออกมาเต้น
ออกอยู่เหรอเออเต้นเหรอ
มา ก็พี่บอกออกได้ปกติ ไม่มีนะ
แต่เบสชอบเต้น
รอพี่แจ็คหาให้เนี่ย
ใช่ไหมแต่เบสชอบเต้นใช่ไหม
ฮะ
แต่เบสชอบเต้นใช่ไหม
แต่เบสชอบเต้นใช่ค่ะเบสชอบเต้น
บอล
นักบอลคนไหนคะ
บอลล่าสุดเลย
เพราะว่าแบบไปเต้นกลางสนามไง
นักบอล
เออ
อ๋อพี่ตีบุญเกียรติ
ลองแต่กับเกย์
มันยังไง มันยังไง
เกลียดมากเลย
มันยังไง
อ๋อก็คือน้องชายอยู่ทีมอุทัยค่ะ แล้วก็ไปถ่ายคลิปที่อุทัยแล้วเบสกับพี่ตีรู้จักกันอยู่แล้ว ก็เลยถ่ายคลิปด้วยกัน ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ไม่ยังไงไม่มีอะไรพี่น้อง
ไม่มีจิ้นเนาะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรบน สนามฟุตบอลเลย
ไม่มีเลย
เออ
โสดสนิท
โอ้
รอพี่แจ๊คหาให้
โอ้สนิทได้ยินไหม
ได้เลย แต่หนูสวยขึ้นนะลูก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เหมือนมีความรัก
คือสวยขึ้นมันไม่ได้แปลว่ามีความรักนะ
แต่เราสวยไปที่สนามบอลไม่มีนักบอลมาวิ่งเข้าหาเลยหรอ
ตี
นั่นน่ะสิทำไมเขาไม่จีบหนูกันนะ
มันจะแปลกไปแล้วหรือเปล่า
นั่นน่ะดิแปลกเนาะ
เออ
ก็ฝากตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเห็นเราดูดีขึ้นก็จีบได้
พี่เบสคะขออนุญาตถามเรื่องนึงได้ไหมอ่ะมันมีเพจหนึ่งเขาโพสต์เขาบอกว่า
หนูรู้
เพจรู้ใช่ไหม
เห็นแล้ว
หนูอ่านแล้ว
เออ
คนก็โยงมาหาพี่เบสบอกว่าหลายๆอย่างเลยค่ะ
ใช่ หนูก็คิดว่าเป็นหนูแล้วสรุปคือหนูไหมอ่ะ
ที่บอกว่าคุณพ่อไปยืมเงินอะไร
แล้ว
ไม่ หนูอ่านแล้ว เห็นแล้ว แต่ว่าสรุปว่าคือหนูไหมอ่ะ
หลายคนโยงมาหาเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาเฉลยยังว่าเป็นหนู
ยัง
ไม่ได้เฉลยคอมเมนต์
เราคิดว่าไงเราคิดยังไงบ้างกับ
ก็เหมือนหนูอยู่นะคะ ก็คือ มัน ไม่แต่หนูอ่านแล้วหนูไม่รู้ว่าหมายถึงใครอ่ะแต่ว่าหนูอ่านแล้วหนูก็คิดว่าเป็นหนูแต่ถ้าหนูบอกว่าเป็นหนูแล้วมันไม่ใช่หนูอ่ะ
เออ
จะนึกออกปะ ก็เลยไม่รู้ว่าคือใครแล้วเราจะต้อง
แต่ เรื่องมันคล้ายกับเราเหรอ
ทำยังไง หมายถึงว่าหนูจะต้องตอบยังไงเพราะว่าเขายังไม่เฉลยว่าเป็นใครใช่ไหม
กลายเป็นว่ามันมีคอมเมนต์ที่บอกว่าสงสารกลายว่าสงสารเราอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ยังไม่ได้เฉลยว่าเป็นเราเลย
แต่ว่าถ้าตามเรื่องราวที่เขาเขียนนะคะก็ตรงกับหนูนะหนูก็ยอมรับใช่ค่ะ
ที่บอกว่าหยิบยืมเงินคนอื่นอะไรอย่างนี้เรื่องจริงเหรอพี่เบส
ค่ะ ตอบยังไง ใช่ค่ะ
เราก็ต้องรอเขาเฉลยเนาะพี่เบสเนาะ
นั่นน่ะสิก็เขาไม่เฉลยหนูก็เป็นนักเรียนในห้องคนหนึ่ง แต่ว่าก็คิดว่า มันก็ตรงกับเราอ่ะก็น่าจะเป็นไม่น่าจะหรือไม่รู้ก็อาจจะเป็นเราหรือไม่เป็นเราแต่ว่าแค่ถ้าในส่วนของเนื้อหาถ้าถามว่าใช่หรือเปล่าหนูก็รู้สึกว่ามันก็มีส่วนที่ใช่อะไร
อย่างเรื่องนี้เรากังวลไหมถ้าแบบมันเป็นเกิดมาเฉลยมาเป็นเราจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะก็ คือมันก็เหมือนเรื่องหนูอ่ะหนูก็เลยไม่ได้คิดว่าถ้าเฉลยมา
เราก็ไม่รู้ว่าจะปฏิเสธยังไง
ถ้าเฉลยมาหนูก็ไม่ได้ตกใจเพราะว่ามันเหมือนเรื่องหนู
โอเค
อ้าว
ฮะ
ไม่ได้ว่าไม่ได้เรียกเบสเรียกคอปเปอร์
ฮะ
โอเคไม่เป็นไร
ไม่มีใครว่าอะไร
แต่รีบขึ้น
ทำไมหนูต้องขึ้นไปอ่ะ
ดู
เขาเล่น2 ทุ่ม
เบส
เขาเล่น2 ทุ่ม
เอาฝากเพลงใหม่
ฟังเพลง
ฝาก
งง
หนูมีเพลงอะไรหนูไม่มี อ๋อ ฝากอะไรอ่ะ ฝากหนูด้วยนะคะ follow หนูด้วยคำสิง Family และเป็นคำสิง จีบได้ไม่มีคนคุย ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายถึงหนูไหมแต่ว่าเรื่องมันเหมือนหนู
เดี๋ยวเมื่อกี้เด็กบอกไม่มี เพลงที่บอกเมื่อกี้เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไร
เอาเมื่อกี้บอก
นางฝากตัวเอง
หนูบอก หนูก็ตอบทุกคำถามทุกคำถามอันแรกก็คือฝากช่องทางการติดตามหนู แล้วก็ทางนี้ถามว่ามีแฟนไหมก็คือไม่มีแฟนไม่มีคนคุยจีบได้ทางนี้ถามว่าแม่เจ้าหญิงบ้านดอนคือใครหนูก็บอกว่าหนูไม่รู้แต่ว่าเรื่องราวเหมือนหนูแต่เขาไม่เฉลยก็ถ้าเฉลยก็ไม่ตกใจเพราะมันคือหนูหรือเปล่าหรือไม่ใช่ก็ไม่รู้
โอเค
จบ
โอ้กว้างเกินไม่ได้ยินอะไร
มาก็ว่าอยู่ทำไมนี่ถามอันนี้ทำไมนี่ถามอันนี้
มันไม่ได้ยินกันไง